ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ แปด ฟัน แปด เจาะ สี่สาม สี่ห้า สี่หก แปดสาม และ แปดห้า เม็ดเดียว แปดเก้า ชุด สาม ตัว สองแปดเก้า ห้าสี่สาม และ ศูนย์แปดเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ